แล้วก็จะมีท่าเต้น ซึ่งทางด้านของสีม่วงก็ได้กันไป
ได้ไป
ทั้งทีมที่ว่าเต้นถูกใจ
ครับ
ก็ได้ไปนั่งดูโลมากันไปแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย จะมีหนึ่งคนในทุกๆสีมีสิทธินะหนึ่งคนที่เราก็รู้สึกว่าโอ้โหคนนี้นี่ แรงไม่ตกเลยเต้นโดนใจมากเลย มีของรางวัลมาให้ด้วย
ครับ
นะคะอ่ะของรางวัลมาโชว์ก่อน นี่ ให้คชาซบให้หน่อยซบให้หน่อยเดี๋ยวจะได้ไปซบท่าเดียวกันเลย
มันไม่ธรรมดาครับเพราะเป็ดตัวนี้มันหนักตูดเพราะตูดมันใหญ่นะ
เห็นเขาบอกว่าเป็ดสั่นได้ด้วย สั่นได้ด้วยนี่น้องคชาเซ็นไว้ให้แล้วก็ คนที่เต้นที่ถูกใจน้องคชามากที่สุดจะได้หมอนใบนี้ <laughs> พยายามทำอะไรนะคชา <laughs> ทารุณกรรมเป็ดประมาณนั้นจะได้หมอนใบนี้ไปครอบครอง และคนคนนั้น มีชื่อ ที่เป็นชื่อสีเดียวกับป้ายของคอที่เขาคอ มีไหมคะ มีใครที่เป็นชื่อสีเดียวกับสีของป้ายของคอ
ป้าบอก
มีไหมเอ่ย
ป้าเต้นไม่ไหว
ถ้ารู้ตัวแล้วขึ้นมาเลยค่ะ
ป้าเต้นไม่ไหว ป้าไม่เต้นนะ
มาเลย
ขึ้นมาแล้วก่อนแล้วต้องมีเต้น
พี่เขาชื่ออะไรนะคะ โอ้โหแฟนคลับเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่เต้นโชว์ไม่ให้ใช่ไหม ไม่เต้นโชว์
เชิญคุณส้มตรงนี้เลยค่ะ
เชิญครับ
เชิญคุณส้มตรงนี้เลยค่ะดูเขาคาดผมแล้วก่อน
พี่ต้องตัดภาพไปดูตอนเช้าเต้นไม่ไหว แล้วมาดูตอนเที่ยง
สุดฤทธิ์เลยแต่ทีนี้บางทีทีมงานบอกเฮ้ยจริงเหรอกระชามั่วแนวเปล่า ทีมงานเห็นจริงเหรอคะ ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นต้องโชว์
ไม่มีใครคือไม่เมื่อเช้าเนี่ยเต้นกันเป็นหมู่คณะทีเนี้ยมันก็แย่งซีนกันเองไงเราก็เห็นไม่ชัดตอนนี้แหละคุณส้ม มันเป็นซีนของคุณส้มแล้ว อันไหนสีส้มอันไหนสีส้ม เดี๋ยวสีส้มช่วยกันร้องให้คุณส้มเต้นนะโอเคป่ะ โอเค ขอเอาแบบว่าที่แบบสมกับที่คำล่ำลือที่เขาว่าได้รางวัลอันนี้จากคชาไปเลยโอเคไหมคะ ไหวไหมคะ นี่ไหวเพราะฉะนั้น